โอ้อยู่ บ่ตาย บ่ตายครับผมปลาคอ นี่ นี่เห็นไหมพี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ มุนเอเล่ครับผม เมืองมัน มันพันหญ้าครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิถือบ่เด้อครับนี่ ไม่พันยางคักเลย
สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับ มาอีกแล้วครับ บ่ต้องห่วง คลิปใส่เบ็ดเฮาอู้น้ำขึ้นมาบักคักตัวนี้ นี่ไม้น้ำน้อยๆเฮาจำได้บ่ครับ เริ่มมีน้ำแล้ว เริ่มมีน้ำแล้วเฮาก็ใส่เลย ขี้เดียน ขี้เดียนเหลือจากเมื่อวานครับผมบ่ได้ก้น บ่ได้ขุดใหม่ หมายวันนี้ไหม คือหกดีแต่ ถ้าฝนแห้งมากนี่ เอาโฟมคืนมาได้เลยเดี๋ยวนี้ น้ำท่วมมานี่เหมือนติด มาพี่น้องน้ำมันไหล น้ำไหลลงมาจากไหนา ปลามันก็ต้องมาท้ออยู่นี่แล้ว ที่ไปใส่ ปลา พุ่นนะบ่อน พุ่นนะปลา ใส่บ่ห่างกันปานใดดอกบัดนี้ มันต้องมักขึ้นมาอยู่น้ำน้ำตื้นๆจังซี่ล่ะพี่น้อง พวกปลาคอปลาดุก อู้อู้เมือนเมือน น้ำไหม้ได้ครับนี่ โอ้โหมีหอดโฟมเก็บบ่หมดครับ เพราะโฟมมันเสียเรื่อยล่ะ พูนอยู่พูน โฟมเก็บไปบ่หมด ไปพาเป็นเมือง โอ้ขามได้ปะนี่ ฟังนี่หกพี่น้อง เดี๋ยวขามไปฟังคุณครับ อู้อู้ อู้ เลือกอยู่ตัวนี้ เลือกอยู่ โอ้ยเบ็ด เก็บไปบ่เหมือดครับพี่น้องนี่ ยังมีคมอยู่ใส่เลย แสดงว่ามีคนมาเก็บ มาจับเอาได้ โอ้ผุนหลังหนึ่งครับ ผมจังได้เก็บโฟมไปบ่เหมือด เก็บเบ็ดไปบ่เหมือดครับ คุณน่ะหลังหนึ่ง มันหามเลย คุณน่ะโฟมเฮา เก็บไปบ่เหมือดครับ ช่วงหลังเลย ไม้นี่ โอ้ยดวงยังดีๆอยู่ดวงเบ็ด ใส่เลยครับผม ไปลุยครับ พี่กี้น้ำมีแต่อยู่ในร่องกันเด้ วันนี้ขึ้นมาเมื่อแล้วนี่ หมอย่างคักเลยพี่น้อง หมอก็เบ็ดโฟมย่างคักเลยหมายนี่ โอ้ยปลาเลียนขึ้นมาไป ใส่อ้อมไว้นี่ ปลาหกหก น้ำขึ้นไหม โอ้ปลาบ่อนทุกคน ปลาหลายอยู่แถวนี้ ให้ดักไว้นี่ดีกว่า เอาถิ่มหมดละเบี้ย ขุดเอาไหมครับ เมื่อกี้ยางมามีปลาตัวหนึ่งเลียนขามมานี่แหละกลางไงผมรัดไว้ ใส่รัดไว้เลยสามหลัง ก็บอกไง เลียนไป น้ำกำลังขึ้นครับผม โอ้คลองแบบนี้แจ๋วฮัก เนี่ยน้ำกำลังขึ้นนะครับเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ส่วนมากเบ็ดจะอยู่ฟังพุ่น นี่ขามมาอีกแล้ว ขามมาฟังนี่อีกแล้วเดี๋ยวทะลุนกันเมื่อครับผมมื้อเช้า หมายดีแห้งมานี่ ติดตามกันเบ้างครับผม มื้ออื่นเดี๋ยวไปใส่คอกนั่นต่อขึ้นไป ลุย เจอกันมื้ออื่นครับ
สวัสดีตอนเช้าเช้าครับผม พี่น้อง เกือบหกโมงเช้าครับวันนี้ มา อึบ มาสวยจังหน่อย ตื่นสวยครับ ได้เวลาลุ้นกัน หมายนี่ คืออยู่ในหมาย แต่ว่าสิเป็นจังไหนแค่นั้นละ ลุ้นกันเบิ่งครับผม ไม่งี้น้ำเลิกตัวนี้ไหม ไอ้เหี้ย ว่าน้ำตื้นๆพ่อแม่นตัวนี้ พี่น้อง น้ำบักเลิกครับผม หืม โดนครับผมปลาเข็ง อืมเดี๋ยว หลังที่สอง โอ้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  หลังที่สองก็โดนเลย หืม เมียงเนาะนี่ หลังนี่ ติดไม้ดิ โอ้ยแม่นดี ปลาขาบเข้าไปใหม่ครับ โอ้น้ำมันขึ้นอยู่ตลอดตัวนี้ น้ำมันไหลอยู่ตลอดครับ ไหลมาจากไหนา เออ บ่ถือ ไปครับผมพี่น้อง เดี๋ยวลังได้ถือไทยเมืองครับ ถือลากมาพี่ครับ เดี๋ยวใส่ไปซื้อสิ นี่หลังนั้นก็จมพี่น้อง นี่หลังนี้ที่ลากมาไกลเลย อยู่บ่ โอ้ยบ่อยู่ครับพัน หลังนี้เดี๋ยวอยู่บ่ โอ้อยู่ บ่ตาย บ่ตายครับผมปลาคอ นี่ ที่เห็นไหม กำลังสิตายเลยครับเนี่ย จมน้ำอู้อู้ เกือบหลุด แจ๋ว ที่เห็นไหม ห้อยไก่จิกโฟมจนมา หลังนี้แหละวะครับไม่ได้เอาไป มีอยู่สองหลัง อุ้ยหลังนี้กระถือก อ่า ถือกปลาบูเสยครับ ถือกเอาตัว สามแต้ม แจ๋ว <coughs> ลุย ลุยต่อ เช้านี้ไม่ได้ใส่บ่ โอ้ยโฟมยังอยู่คือเก่าอยู่ อยู่ท่าเก่าอยู่ พี่น้องเบื้องหลังนี่ครับ มุนเอเล่ครับผม เมืองมัน มันพันหญ้าครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิถือบ่เด้อครับนี่ ไม่พันยางคักเลย เอ้ยบ่ถือครับผม โอ้ปลาอย่างน้อยนี่ ปลาไหลกับปลาคอล่ะครับเนี่ยพันแบบนี้ โอ้ หันได้ปลาบูวันตัวหนึ่ง เด็ดบ่คมบ่บ่อยู่ ปลาบูตัวบ่ใหญ่ พันยางคักไหม อยู่เสย น้ำขึ้นย่างคักเลยพี่น้อง ไหลมาจากทางอื่นเหรอวะ แถวนี้กินบ่ดีเลย เด็ดปลาบูตัวเดียวว่างั้น ก็ห้อยหลุด โอ้ผุนหลังพุ่นดึงครับหลังพุ่นดึง พี่น้อง อยู่ไกลเติบอยู่ สามสี่หลัง หลังพุ่น ปลามันขึ้นมาอยู่ทั้งกกโคก บนหลังพุ่นครับ เดี๋ยวจะลุ้นเมืองปลายัง เบียดใกล้ๆหมดแล้ว ปลาคอ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับ รุ่นนี้เหรอวะเห็ดเบ็ดหลุดวะนี่ พันหยา ตัวบ่ใหญ่ รุ่นนี้บ่ครับพันหยาแล้วก็พาหลุดเนี่ย ว่าแม่นแท้ เอา ว่าจะไปเติมกัน สามสี่ตัวอยู่พี่น้อง ใกล้หมดแล้วครับ ปลาไหลบ่มีเลย มื้อนี้ ว่าจะใส่ไม้ปลาไหลหลาย ว่านเห็นปลาแลนขามไปคล้องนั่น ใส่ดักไว้สิถือกวะเดี๋ยวไปเมืองครับ คือซื่อๆอยู่คือเก่าอยู่ น้ำมันหลายโพด น้ำเพิ่มขึ้น น้ำเพิ่มขึ้นมาหลาย เฮ้อบ่ถือซ้ำพี่น้อง เห็นมันแล่นผ่านไปนี่แหละ ว่านสิกินยามมื้อ อันนี้มาถือยามมื้อเช้านะ เอ้า ถือปลาบูเสยครับ เอ้ย เอา เสียงคือหมาแต่ อึบ โอ้ มัด ไม้งามๆบ่ถือ อ่ะพอได้กินอยู่พี่น้อง บ่ได้หลายครับ หมดเรียบร้อยครับ เก็บหมดอยู่ดอกมื้อนี้ สรุปผลงานกันเลย ปลาค่อตัว ปน <laughs> เออแต่อยากหัวแต่พี่น้องมื้อนี้ ปลาบูสาม มึง ปลาเข็งหนึ่ง ปลาค่อสอง หกตัวครับผม บ่ได้ปลาไหลจักตัวเลยมื้อนี้ พอได้แกงอยู่เห็นว่าก็ได้ น้ำมันไหลโพดพี่น้องไม้นี่ น้ำมันขึ้นครับ มึงครับ ขึ้นมาเรื่อยๆหมู่บ้านมาถึงนี่เด้ หญ้าก็หก บ่คือไม้บวกคุ้ยนอนเฮาไม้นั่นถืกดี ปลาไหลก็ไหล ไปเดี๋ยวหาไม้ไม้ใส่พี่น้อง สิไปไม้ได้กะ ติดตามกันเมืองครับผม อันนี้ก็พอได้กินอยู่ดอก ได้ซุมือนะครับเพราะว่าเขาใส่ซุมือว่าต้องห่วง มือละนิดละมือละน้อยร่วมกันหลายมือหลายเองเด้ ผู้ใดว่ามันกินทันเนี่ยพี่น้อง มือละนิดละน้อย แต่ว่าเขาหาซุมือ กินบ่ทันเลย ไปขอบคุณหลายๆครับฝากกดติดตามกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อพี่น้องมดแดงกันหลาย ฝากกดไลค์ให้กำลังแรงใจหน่อยเด้อครับผมพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า บางทางขึ้นเฮา ขอบคุณหลายๆครับ เลยซ้ำนี่แหละ บางทางขึ้นครับผม โอ้ย โอ้ โหด โอ้ อ่า สัน อย่างสันครับผม